โทษนะลูก ระแวงหนีแล้วจะว่ากูผู้ชาย
เวลาสุนัขดื้อหรือซนนะครับหรือเริ่มมีอาการกัดเจ้าของเนี่ยผมจะดูให้นะครับว่าดื้อจากนิสัยหรือดื้อจากสิ่งแวดล้อม
ผมเรียกการชี้นำนะไม่ต้องเร่ง speed pattern ยิ่งเป็นลูกสุนัขครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับเขาเยอะแค่ pattern ให้ถูกให้เขาคิดและเชื่อน้อยๆเนี่ยเห็นไหมของน้องมินเท่าไหร่ร่วมมือ100ผม75กิฟจ๊อกเก่งมากลูก1 2 eye contact มีนะกิฟจ๊อกคอย กิฟจ๊อกเก่งมากเห็น eye contact ไหมกิฟจ๊อกคอย หูลู่นะกิฟจ๊อกเก่งมากลูกหูลู่ค้างกิฟจ๊อกคอย ท่าครับเราก็ไปอย่างตามท่าที่ผมบอกเนี่ยแหละครับส่วนเขาทางไหนก็ช่างเขากิฟจ๊อกเก่งมาก ไม่ พอเขาลุกขยับท่าหน่อยแล้วปุ๊บเราเตือนเขานิดนึงไม่ กิฟจ๊อกเก่งมากคอย กิฟจ๊อกเก่งมาก eye contact ดีนะกิฟจ๊อกคอย ตอนก็ไม่สะดิ้งนะกิฟจ๊อกเก่งมากไม่มีนิดนึงต้อนไม่ได้ กิฟจ๊อกเก่งมากครับไป กิฟจ๊อกมาลูกมากิฟจ๊อกมาแล้ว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 
ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy